ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้จะพามาดูห่านนะครับที่เราซื้อมานะครับตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับตอนนี้ดูขนาดของเขานะครับ ตัวใหญ่มากแล้วนะครับ เราได้ตัวผู้กับตัวเมียมานะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็ตัวที่ที่ไข่นะครับก็ยังนั่งฟักไข่อยู่ในรังเห็นไหมฮะนี่เราซื้อมาสองตัวเล็กๆเนี่ยตอนนี้ไซส์ก็เท่ากับตัวที่ไข่นี่แล้วนะฮะโตไวมากเดี๋ยวเราเดินไปเอาข้าวมาให้เขาจะได้มาใกล้ๆหน่อยอ่ะอ่ะอ่ะนี่นะครับอ่ะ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 นี่ตัวใหญ่แล้วนะครับตัวผู้สังเกตตัวผู้ครับตัวผู้จะมีลักษณะยาวตัวยาวกว่าตัวนี้จะเป็นตัวเมียจะสั้นๆหงอนหงอนสังเกตหงอนจะเล็กกว่าตัวผู้ตัวผู้จะหงอนใหญ่ลำตัวยาวนะครับส่วนตัวนี้คือตัวที่นะครับหลงมานะครับตอนนี้ก็ไข่กำลังฟักไข่อยู่นะครับอยู่ในล้อยางนี่เองเราพามาชมผึ้งนะครับอยู่บนยอดต้นสักเนี่ยรังเบิ่มเลยครับผึ้งรังใหญ่มาก เราซูมได้ไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับพอให้เห็น รังผึ้ง บนต้นสักเราเนี่ย สูง สูงมากๆเลย นะครับ บรรยากาศดีครับช่วง ด้านข้างๆนี่ก็เป็น คลองนะครับ คลองชลประทาน ผักตบเยอะไปหน่อยเนาะ ตัวนี้ก็เป็นผักน้ำที่ เคยเก็บไปกินไปผัดนะครับเนี่ยยอดอย่างเงี้ยครับ ผักน้ำ ส่วนโคนส่วนรากเนี่ยหัวมันเนี่ย เอาไปทำยาไก่ได้ครับ ผักน้ำ ประโยชน์เยอะนะครับ ผึ้งทั้งรังใหญ่เหลือเกินนะฮะ เนี่ย มีกระรอกมีกระแตนะครับก็วิ่งเล่นอยู่ข้างล่าง กับธรรมชาตินะครับบ้านเรา ต้นสักก็ต้นใหญ่แล้วครับ อากาศธรรมชาติ สดชื่นนะครับไม่ต้องไป วุ่นวายกับโลก นะครับ อยู่ในเมืองใหญ่มีแต่โรคภัยไข้เจ็บ ตอนนี้โควิด สิบเก้า ก็ กำลังระบาดทั่วไปหมดเลย นะครับ จะไปไหนมาไหนก็ต้องใส่ผ้าแมสนะครับ ปิดจมูก อยู่บ้านนอกนี่ ดีครับธรรมชาติ อยู่กับสวนลำไย ลำไยกำลังออกดอก ปลูกผัก นะครับนี่ก็เป็นต้น ชาวบ้านเล่นต้นสาบเสือนะครับ เวลาใครเป็นแผลสดแผลอะไรก็ เอามาขยำขยำปิด ปากแผลนะครับ กับปลูกมะนาว นี่ก็เป็นต้น ต้นปอหรือว่า ทางเหนือเรียกต้นแหย่งนะครับต้นแหย่ง แหย่งเขาก็ไปสานเป็นเสื่อเป็นอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ทางเหนือก็ใช้ในในพิธีการ สะเดาะเคราะห์นะครับ คือใช้ต้นเนี่ยไป ตัดเป็นข้อข้อ นะครับ ใช้ในพิธีสะเดาะเคราะห์ เนี่ยต้นลำไยของเราก็กำลังออกดอก เยอะทีเดียวครับ ปีนี้ก็คาดว่า จะดกอยู่นะครับ แต่ ลูกค้าหลักลูกค้าใหญ่ก็เป็นคนจีนนะครับก็ ปีนี้ก็น่าจะ หดหายไปเพราะว่าเกิด สงครามไวรัสนะฮะไวรัสเยอะมากตอนนี้ เขาก็ปิดเมืองของเขานะครับ ค้าขายกันก็ลำบาก นะ ก็ลำไยนี่ก็ไม่ได้ ดูแลมากมายครับแค่ใส่ปุ๋ยใส่น้ำ ก็ปล่อยธรรมชาติ นะ พวกผึ้งพวกอะไรก็มากินเกสรเนี่ยครับ ผึ้งรังใหญ่ๆเมื่อกี้นะ แต่ช่วงนี้ก็เขาก็มีคนที่เขาเลี้ยงผึ้งนะ ผึ้งเขาเรียกเป็นโกน เขาก็มาตั้งเลี้ยงผึ้ง ช่วงนี้เป็นหน้า เลี้ยงผึ้งนะ เยอะทีเดียว นะครับพาชมสวน เดี๋ยวฮะนี่มีมะม่วงกำลังออกลูกเหมือนกัน มะม่วงออกลูก ปีนี้มะม่วงไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะครับ ลำไยเนี่ยเห็นดอกเยอะเหมือนกันแต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะครับ นี่อันนี้เป็น ต้นผ่านมาเมื่อกี้เป็นมะม่วงสามฤดูนะครับ ตอนนี้เป็นมะม่วงมัน ก็พอดกอยู่นะครับ แต่ติดไม่เยอะห่างๆลูกห่างๆ ตอนนี้ก็ลูกปลูกไว้หนึ่งต้นนะครับลูกหม่อน มันเบอรี่ ออกลูกเยอะอยู่ แดงๆเต็มต้นเลย ส่วนด้านข้างนี่ก็จะเป็นกอไผ่ ไผ่สีสุก กอใหญ่ๆนะครับ เวลาลมมาก็บังลมได้อย่างดีเลยครับพายุ มีพายุมีลมเข้ามาก็ จะมีต้นไผ่ คอยบังลม มีต้นไม้นะครับ ปลูกไว้รอบบ้าน ร่มเย็น เลี้ยงไก่ไว้นะครับเลี้ยงไก่ไข่ไก่เลี้ยงห่าน มีกินนะครับอยู่อย่างพอเพียง มะพร้าวเราก็ปลูกไว้เองปลูกกินเองนะครับ เนี่ยออกลูกกระดกทีเดียวต้นเตี้ยๆเนี่ย อยากจะกินลูกไหนก็ ตัดเอาไปกิน มีผึ้งไหมครับ มีผึ้ง มีมิ้น ก็มากินเกสร โอเคนะครับ ก็เดินพาชมสวน สวนลำไยชมผึ้ง ชมห่านชมไก่ชมนะครับมะม่วงนะครับ ชมสวนบ้านเรา บ้านนอกบ้านนอกนะครับชนบท อยู่อย่างพอเพียงมีความสุขนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับผ่านพ้นจากไวรัสต่างๆให้หมดหายไปจากโลกนี้นะครับ ขอทุกคนสุขภาพแข็งแรง หมดโรคหมดภัย ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ก็ฝากอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Teerek Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ